เรียนเชิญท่านพลเอกชนาธิป บุนนาคประธานอำนวยการโครงการสมัชชาส่งเสริมวัฒนธรรมและศักยภาพแห่งประเทศไทย สสสทครับ ได้จุดธูปเทียนบริเวณโต๊ะหมู่บูชาครับเชิญท่านครับ ผมภานุพงศ์ กนาธิกรครับผู้ประกาศข่าวจากช่องห้านะครับวันนี้รับหน้าที่ดำเนินรายการเทิดพระเกียรติแม่ของแผ่นดินครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับและในลำดับแรกนะครับเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระพันปีหลวงนะครับ ลำดับแรกครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้ร่วมใจกันถวายความเคารพสมเด็จพระพันปีหลวงในเพลงแม่แห่งแผ่นดินขอเรียนเชิญทุกท่านลุกขึ้นยืนพร้อมเพรียงกันครับ ขอเชิญทุกท่านนั่งลงได้ครับขอบพระคุณมากครับ และเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับวันนี้ก็มีการแสดงสองชุดมาต้อนรับคุณแม่แล้วก็ร่วมแสดงความยินดีกับคุณแม่ที่ได้รับรางวัลแม่ของแผ่นดินประจำปีนี้ด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้คุณนุจรีศรีราชาครับ
โอ้ คุณเอ๋ยพระคุณแม่ คือแก่นแท้ ชีวิต ข้าวคำน้ำคันที่แม่ปั้นแม่ป้อนไว้แปลกล่อมนอนระวังกลางกันยุงมดไต่ตอมแม่ไม่ยอมพวกมันกลัวว่าลูกนั้น จะคันผิวกายลูกโตมาอีกนิดแม่ก็คิดอีกขั้นลู กฝังทุกด้าน สิ่งดีบอกไว้บ่มเพาะเจาะจงเสียมสอนจากใจ ห่วงอุปนิสัย แม่คอยกล่อมเกลา วัยเรียนเพียรสั่งฝากฟังครูบา หนังสือหนังหา กลัวไม่ทันเขา การบ้านโรงเรียนอ่านเขียนอย่าเดา อยากให้ลูกเป็นเสา พึ่งพาตัวเอง สอนใช้ชีวิต คิดให้เหมาะสมอยู่ในสังคม โอว่าแม่เราห่วงเช้าห่วงเย็น เพราะแม่มองเห็นทุกจุดลูกนี้บกพร่องตักเตือนทุกข้อที่มีแม่เราผู้นี้ไม่มีใครเปรียบปานเติบใหญ่ได้บวชได้อวดผ้าเหลืองใจแม่ ประเทืองบอกบุญชาวบ้านสุขมีครอบครัวแม่ก็ยิ่งเบิกบานเมื่อลูกตั้งมั่นเป็นผู้ใหญ่มั่นคง หัวอกของแม่และลูกสุขยิ่งลูกชายลูกหญิงภูมิใจเสริมส่งในคลันแม่เกาะรอลูกมั่นคงนั่นคือจุดประสงค์ของแม่ ทุก คน
สุดยอดครับขอเสียงปรบมือด้วยนะฮะให้คุณนุจรีศรีราชาในเพลงแหล่แม่คือแก่นแท้ของชีวิต มีการแสดงอีกชุดหนึ่งเพื่อต้อนรับทุกท่านนะครับ กับการแสดงชุด ศิลป์แผ่นดินนะครับ ตอนนี้นักแสดงพร้อมแล้วนะครับ ขอเชิญรับชมได้เลยครับ
ลางทีก็แล้งร้อนให้รอหายกับสายฝน
ลางทีอุทกทนกระพังท่วมทั่วพื้นนา
ลางทีพายุร้ายก็กล้ำกลายกระหน่ำมา
ลางทีก็ข้าวกล้าถูกหนูนอนออกบนเบีย
ชาวนาก็เช่นนี้กี่ร้อยปีไม่เคยเปลี่ยน อย่างไร
สำหรับในลำดับต่อไปนะครับ ในการดำเนินงานของสสสทนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ หรือว่าสมัชชาส่งเสริมวัฒนธรรมและศักยภาพแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้ดำเนินการเพื่อการกุศลหรือว่าช่วยเหลือสาธารณะ มาอย่างต่อเนื่องแล้วครับแล้วก็หนึ่งในหน่วยงานที่ทางสสสทเนี่ยได้ดำเนินการส่งมอบความช่วยเหลือ มาโดยตลอดเลยนะครับก็คือน้องๆจากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เองนะครับก็มีตัวแทนเป็นครูใหญ่นะครับมาจากสวนผึ้งที่ราชบุรีเลยที่จะมารับมอบสิ่งของเพื่อนำไปส่งมอบต่อให้กับน้องๆที่ตชดที่โรงเรียนตชดด้วยนะครับลำดับแรกนะครับเรียนเชิญร้อยตำรวจโทชนินทร์ถนนกลางครับครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนตะโกปิดทองอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ในนามของสสสทนะครับก็จะส่งต่อความช่วยเหลือครับทางกิจกรรมขอเรียนเชิญท่านพลเอกชนาธิปบุญนาคครับกล่าวเปิดงานพิธีมอบรางวัลคนของแผ่นดินครั้งที่สิบสามขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ
เรียนพลเอกกิตติศักดิ์เจริญสมบัติอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม โฆษกกระทรวงกลาโหมและที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการสภานิติบัญญัติแห่งชาติ คณะกรรมการดำเนินงานโครงการเทิดพระเกียรติองค์ราชันเทิดทูนเกียรติแม่ของแผ่นดิน ผู้เข้ารับรางวัล แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่าน และผมพลเอกชนาธิปบุญนาครู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีมอบรางวัล คนของแผ่นดินครั้งที่สิบสามในวันนี้ เลขสิบสามถือว่าเป็น lucky number เป็นเลขแห่งนำโชคนะครับ ได้จัดต่อเนื่องกันมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบสาม พิธีมอบรางวัลนี้ถือว่าเป็นเอกเวทีหนึ่ง ที่สำคัญในการยกย่องเชิดชูเกียรติบุคคลต้นแบบในสาขาต่างๆซึ่งเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่น เสียสละ และอุทิศตนเพื่อประโยชน์ของสังคมและประเทศชาติ ในนามของสมัชชาส่งเสริมวัฒนธรรมและศักยภาพแห่งประเทศไทย กระผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานอันทรงเกียรติในวันนี้ด้วยความยินดียิ่ง พิธีมอบรางวัลในวันนี้จัดขึ้นภายใต้โครงการเทิดพระเกียรติองค์ราชัน เทิดทูนเกียรติแม่ของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม ซึ่งแต่เดิมเราจะเรียกว่า สิบสอง สิงหามหาราชินี ทั้งนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นที่เคารพรักของปวงชนชาวไทย สมัชชาส่งเสริมวัฒนธรรมและศักยภาพแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยมูลนิธิ สมาคม ชมรม ภาคีเครือข่ายต่างๆ ทั่วประเทศ ได้ร่วมกันคัดเลือกบุคคลที่มีผลงานดีเด่นในด้านต่างๆ อาทิเช่น แม่ดีเด่นแห่งปี ลูกกตัญญู ลูกตัวอย่างดีเด่น แม่พิมพ์ต้นแบบ นักธุรกิจตัวอย่าง ผู้นำและพัฒนาท้องถิ่น สตรีต้นแบบ และจิตอาสาดีเด่น รวม หนึ่งร้อยแปดสิบ ท่าน เพื่อให้เป็นแรงบันดาลใจและเป็นแบบอย่างที่งดงามให้กับสังคมต่อไป วัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้ ไม่เพียงเพื่อประกาศเกียรติคุณแก่ผู้เข้ารับรางวัล แต่ยังมุ่งที่จะปลูกฝังแนวคิดการเป็นพลเมืองดี มีความจงรักภักดี มีคุณธรรม มีจิตสาธารณะ และร่วมสร้างสังคมไทยให้ก้าวไปอย่างมั่นคงและยั่งยืน ตามคำขวัญที่ว่ารัฐ ราษฎร์ ร่วมใจพัก ทำความดี คืนคุณแผ่นดิน ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้กระผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก เดชะพระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพร ให้ผู้เข้ารับรางวัลและผู้ร่วมพิธีทุกท่านจงประสบความสุข ความเจริญ สมหวังในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเปิดพิธีมอบรางวัลคนของแผ่นดิน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้
โอกาสนี้นะครับเรียนเชิญท่านประธานมอบรางวัลพลเอกชนาธิปบุญนาคประธานอำนวยการโครงการสมัชชาส่งเสริมวัฒนธรรมและศักยภาพแห่งประเทศไทยได้ขึ้นด้านบนเวทีเพื่อมอบรางวัลนะครับรางวัลแม่ดีเด่นแห่งปีนะครับท่านแรกครับคุณปัทมาโรจน์วิสารทรัพย์ครับแม่ดีเด่นแห่งปีนะครับเชิญครับ ยากข้ามนะครับ เป็นหมายเลขสามหมายเลขสี่นะครับ คุณดวงเดือนนุชมากครับ หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลครับ หมายเลขห้านะครับ นางรุจีขุนคงเสถียรครับ ครับพลตรีหญิงจรัสพิมพ์ธีรลักษณ์ครับ
อันนี้ปล่อยยาวๆกว้างๆ
ขอโทษ เกือบตกเวที โอ้ยตาย ขออนุญาตครับ นางวรดาลักษณ์เพชรธีรสวัสดิ์ครับ วิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษครับ ณกลุ่มงานพัฒนาหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ นางอำไพองค์พิเศษไพบูลย์ครับ ไปครับหมายเลขสามสิบเจ็ดนะครับ คุณจุลาภาปานศรีครับ ต่อไปนะครับ นางละไมพรหมทองครับ ไปนะครับหมายเลขสามสิบเก้าครับ คุณสุนีสุรชัยธนวัฒน์ครับ โอ้ครับ ต่อไปนะครับ คุณพิลานุชคงเจริญครับ ประธานกรรมการบริษัทมาแชร์ประเทศไทยจำกัดครับ ต่อไปนะครับ คุณกัญญารัตน์จิตตขจรเกียรติ ประธานบริหารบริษัทกัญญารัตน์คอร์ปอเรชั่นจำกัดครับ ไปนะครับ คุณโตชาออนวงกำภูครับ เลขานุการประธานกรรมการบริษัทไทย เค เอส พี เอ็ม เทคโนโลยีจำกัดครับ ดรเพ็ญจันทร์ แก้วสีทองครับ ประธานสมาพันธ์ทำความดีแห่งประเทศไทยครับ นางสาวน้ำทิพย์ทับพริกครับ เจ้าของแบรนด์สบู่น้ำทิพย์สกินแคร์ครับ พันเอกหญิงปรียาพรบุญนาคครับ รองผู้อำนวยการส่วนแผนและโครงการสำนักส่งกำลังบำรุง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรครับ เออครับ คุณยาทรัพย์นะครับ รางวัลแม่พิมพ์ต้นแบบนะครับ เป็นรางวัลแม่พิมพ์ต้นแบบครับ นางสาวสิริรดาแก้วแกงสุวรรณครับ อาจารย์ศูนย์ฝึกอาชีพกรุงเทพครับ ต่อไปนะครับ ดรเพ็ญพรทองคำสุข คณบดีคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาครับ ต่อไปนะครับ คุณปุญญวีปฐมโคสิตเสถียรครับ รางวัลแม่ยาวๆเลยนะครับ รางวัลแม่นะครับ ต่อไปครับ คุณอลิสาทวันทวันทรกฎชมนครับ ต่อไปครับ คุณพิมพการเป้าคำครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนคลองรางจากครับสำนักงานเขต กรุงเทพมหานครนะครับ ต่อไปนะครับ คุณโสภิตสอนศิครับ ข้าราชการครู วิทยาฐานะครูชำนาญการนะครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านอู่ทองครับ อบต.นพิตำนครศรีธรรมราชนะครับ จากนพิตำนครศรีธรรมราชนะครับ ไปนะครับ คุณเพนนีการวิ การการวินพฤกษ์ครับ คุณเพนนีการวินพฤกษ์นะครับ ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกุ่มทองครับ ต่อไปนะครับ คุณศรีวิชาปั้นหยวบครับ ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนบำเหน็จนรงค์วิทยาคมครับ เป็นรางวัลแม่พิมพ์ต้นแบบนะครับ ต่อไปจะเป็นนักธุรกิจตัวอย่างดีเด่นครับ ต่อไปเป็นนักธุรกิจตัวอย่างดีเด่นนะครับ ไปนะครับ ดรมณีวรรณ ธนนเดชากิจครับ ซี อี โอ บริษัท พี เอ็ม เอส Development จำกัดครับ ไปนะครับ คุณศิริลักษณ์ ธนนเดชากิจครับ Founder บริษัท พี เอ็ม เอส Development ครับ ไปครับ คุณชาญลองพิมพ์ อดีตนายกสโมสรโรตารี่พระประแดงครับ และนายกเกียรติคุณถาวร สมาคมฉวนโจวจิ้นเจียง ประเทศไทยครับ นายเซบาสเตียน คริสเตนเซน ครูซครับ บริษัท ท็อป ฮอสพิทาลิตี้ แมเนจเมนต์ จำกัด ไปครับ คุณกิรยาศรีหาฤทธิ์ เจ้าของกิจการคีโตคอนเน็กคาเฟ่ครับ
ร้อยแล้ว ใช่ ตอนนี้ร้อยร้อยยี่สิบสาม ร้อยยี่สิบสาม
ต่อไป เก้าสิบสี่ นะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรธนกฤษ ล้อมทอง ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ชมรมผู้ไกล่เกลี่ย สตช นะครับ นักธุรกิจตัวอย่างดีเด่นครับ ต่อไปนะครับ คุณพิพิพัฒน์ศรีตระกูลลักษณ์ครับ อดีตสมาชิกสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติรุ่นที่หนึ่งครับ ต่อไปนะครับ คุณณฤมลเกิดโชคครับ ประธานกรรมการบริษัทบุญยังฟาร์มสารพีจำกัดครับ ต่อไปนะครับ ดรเอมินตันหมอบอยนะครับ รางวัลบุคคลแห่งชาติครับ มีรางวัลบุคคลแห่งชาติ แม่ของแผ่นดิน นารายทอง และเอเชียเบสอวอร์ดครับ
ไม่ทันเดี๋ยวไปรับที่ร้านอาหารไปมอบกันที่ร้านอาหาร
ถ่ายถ่ายเป็นทีละรางวัลนะครับ มีรางวัลนารายทองด้วยครับ นารายทองนะครับ
ตรง backdrop
และมีรางวัลที่เป็นสิงโตครับ โตก็คือ Asia Best Award นะครับ มีนารายทอง มีแม่ของแผ่นดิน และบุคคลแห่งชาติ ไปเก้าสิบแปดนะครับ นายวิชัยเล็กโล่งครับ ผู้พิพากษาสมทบ และกรรมการบริหารผู้พิพากษาสมทบศาลแพ่งมีนบุรีและศาลอาญามีนบุรี แผนกเยาวชนและครอบครัวครับ ไปนะครับ คุณคุณสันทัศน์การธีรานนท์ครับ ประธานบริษัทลากูด้าประเทศไทยจำกัด และประธานบริษัทลากูด้าประเทศสหรัฐอเมริกาครับ โอ้มาจากวอชิงตันดีซีเลย โอ้มาไกลเลยยินดีด้วยนะครับ
ก็ดีใจภูมิใจครั้งหนึ่งในชีวิตก็ภูมิใจค่ะ ลูกอยากเรียนแล้วเราก็ให้เขาเรียน เขาขอเรียนเราก็ให้เขาเรียนไม่มีปัญญาไปแนะแนวเขาหรอกก็ได้แต่พ่อเขาแหละแนะแนว ต่างคนต่างมีครอบครัวหมด เราก็สบายใจแล้วเราแก่แล้วเราก็ไม่เอาอะไรหรอกเขาก็ต้องมาดูแลเราบ้างอะไรบ้างก็แค่นั้นเอง อยากให้ลูกๆทุกคนเจริญรุ่งเรือง ทำหากิน ให้แคล้วคลาดปลอดภัยอยากคิดอะไรก็ได้ตามที่คิดสมปรารถนาทำหากินเจริญรุ่งเรืองแค่นั้นแหละคนแก่จะเอาอะไรเยอะแยะ <laughs>
ไม่สามารถจะบรรยายเป็นคำพูดได้นะและก็อยากจะบอกทุกคนว่าแน่นอนทุกครอบครัวจะต้องมีปัญหากันแม่กับลูกก็มีปากเสียงกันเป็นเรื่องธรรมดาลิ้นกับฟันแต่สิ่งหนึ่งสำคัญสุดเราต้องรับรู้ว่าเนี่ยคือครอบครัวต้องรู้จักการให้อภัยกันทั้งแม่และลูก ทางคณะกรรมการเขาเล็งเห็นเราแล้วเขามอบให้กับเราถามว่าดีใจไหมดีใจมากจริงๆแล้วการที่ได้รางวัลไม่ใช่จุดเริ่มต้นนะคะแล้วก็ไม่ใช่จุดสิ้นสุดซาบซึ้งใจแล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการที่มอบรางวัลนี้ แต่หม่าม้าสอนเสมอค่ะ ก่อนเราจะทำอะไรก็คือหัดเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วเราจะรู้ว่าถ้าเราไม่ชอบอะไรเขาก็จะไม่ชอบเช่นนั้นเหมือนกัน หน้าที่ของคนเป็นลูกเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าทำเพื่อได้รางวัลนะแต่ทำเพราะจิตสำนึกของตัวเราเองทำเพราะรักพ่อรักแม่จริงๆ ขอให้คุณแม่ทุกคนเป็นแม่ตัวอย่างขอให้เป็นบุคคลต้นแบบและเป็นแม่ดีเด่นตลอดไปฝากลูกๆทุกคนว่าให้รักแล้วก็เคารพนะเพราะว่าวัฒนธรรมไทยเป็นสิ่งที่สวยงาม ชาติอื่นๆก็รู้สึกประทับใจในประเทศของเราเหมือนกันขอบคุณ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แคทมาแสดงความยินดีกับคุณเต็กนะคะ แล้วก็กับคุณแม่คุณเต็กเป็นอย่างสูงนะคะ เอ่อเป็นเกียรติมากๆเลย คุณเต็กเป็นลูกที่กตัญญูมากๆนะคะเขาสมควรได้รับรางวัลอันนี้ แล้วก็คุณแม่พี่เต็กที่เป็นคุณแม่ที่น่ารัก แล้วก็เป็นคุณแม่ที่ให้ความอบอุ่นมากๆ ซึ่งเขาสมควรได้รับรางวัลนี้ทั้งสองท่านเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
แสดงความยินดีกับพี่เต็กนะคะ แล้วก็ครอบครัวของพี่เต็กค่ะ ทั้งหม่าม้าและพี่เต็กวันนี้ก็ได้รับรางวัลทั้งคุณแม่ดีเด่น แล้วก็ลูกกตัญญูครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่น่ารักมากค่ะ พี่เต็กเป็นลูกกตัญญูมาก ดูแลหม่าม้าเป็นอย่างดีเลยค่ะ ส่วนหม่าม้าแกก็ดูแลพี่เต็กเป็นอย่างดี พี่เต็กถึงได้เติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันนี้นะคะ ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ